มอเตอร์โฮม Prevost ปี สองพันยี่สิบหก เป็นยานพาหนะระดับสูงสุด ที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองทุกความต้องการของผู้เดินทางที่มองหาความหรูหราในทุกย่างก้าว โดยการออกแบบภายนอกของรถคันนี้แสดงให้เห็นถึงความเรียบหรูและล้ำสมัยอย่างแท้จริง เริ่มต้น จากตัวถังที่สร้างขึ้นบนแชสซี Prevost เอ็กซ์ สาม หรือ เอช สาม ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นโครงสร้างที่แข็งแกร่งที่สุด ในอุตสาหกรรมรถบัส รูแผงตัวถังไร้รอยต่อใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่ทนทานผสมผสานกับเทคโนโลยีการพ่นสีระดับพรีเมียมที่สามารถเลือกเฉดสีและลวดลายได้ตามใจชอบผู้ซื้อสามารถปรับแต่งให้เหมาะสมกับรสนิยมของตนเอง ตั้งแต่โทนสีเรียบคลาสสิก ไปจนถึงลวดลายโมเดิร์นสุดแปลกตาพื้นผิวตัวรถ ยังเคลือบสารกันรอยระดับนาโนที่ช่วยป้องกันรอยขีดขัด เนื่องจากสภาพแวดล้อมและช่วยให้ทำความสะอาดง่ายระบบไฟส่องสว่างภายนอกใช้เทคโนโลยีเลดเต็มรูปแบบ ตั้งแต่ไฟหน้าไฟท้ายไปจนถึงไฟใต้ท้องรถ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ หรือบรรยากาศระบบกันสาดอัตโนมัติที่ฝังแนบกับแนวหลังคาสามารถยืดออกเพียงแค่กดปุ่มจากหน้าจอสัมผัส และยังมีเซ็นเซอร์ลมที่ตรวจจับแรงลม เพื่อเก็บกันสาดโดยอัตโนมัติ ในกรณีที่ลมแรงเกินไป เพิ่มความสะดวกและปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานทุกครั้งที่จอดพักผ่อน โดยรวมแล้วรูปลักษณ์ภายนอกของ Prevost ปี สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างความงามทางวิศวกรรมกับความประณีตทางศิลปะอย่างลงตัวในด้านของสมรรถนะรถคันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Volvo ดี สิบสาม Turbo Diesel ซึ่งให้กำลังสูงสุด ห้าร้อย แรงม้า พร้อมแรงบิดมหาศาลถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ปอนด์ฟุต ช่วยให้สามารถเร่งเครื่องอย่างมั่นใจแม้บรรทุกของเต็มคันหรือวิ่งขึ้นเขาสูงระบบเกียร์อัตโนมัติ Allison หก สปีดมีการปรับจูนมาอย่างละเอียด เพื่อให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลที่สุดช่วงล่างแบบ Active Air Suspension ควบคุม ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยปรับระดับรถอัตโนมัติตามพื้นผิวถนน และน้ำหนักบรรทุกมอบประสบการณ์การขับขี่ที่นุ่มนวลราวกับล่องลอยอยู่บนพรมวิเศษ ระบบเบรกลม พร้อม เอ บี เอส ช่วยหยุดรถอย่างมั่นใจแม้ ในสถานการณ์ฉุกเฉินในห้องคนขับ Prevost ได้ติดตั้งระบบความปลอดภัยล้ำสมัย เช่น Adaptive Cruise Control ที่รักษาระยะห่าง จากรถคันหน้า Lane Departure Warning เตือน เมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลน โดยไม่ตั้งใจกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมภาพแบบ Bird Eye View ช่วยให้การจอดและถอยรถเป็นเรื่องง่ายดาย แม้ตัวรถจะยาวกว่า สี่สิบห้า ฟุตก็ตามพวงมาลัยไฟฟ้า พร้อมระบบช่วยหมุน อัตโนมัติเบาะคนขับเป็นแบบแอร์ไรรองรับแรงกระแทก พร้อมระบบทำความร้อน และนวดในตัวทำให้การเดินทางไกลหลายร้อยกิโลเมตร เป็นเรื่องเพลิดเพลินไม่ต่างจากนั่งในห้องโดยสารเครื่องบินระดับ First Class และเมื่อเราเปิดประตูเข้าสู่ภายในของ Prevost ปี สองพันยี่สิบหก ความประทับใจยิ่งทวีคูณ การออกแบบภายในผ่านการปรับแต่งโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการตกแต่งรถหรูเช่น Marathon Coach Liberty Coach Featherlight หรือ Millennium แต่ละคันจึงเปรียบเสมือนงานศิลปะที่ไม่ซ้ำกันมีทั้ง แบบโมเดิร์นมินิมอลหรือคลาสสิกสไตล์ยุโรปพื้นใช้กระเบื้องพอร์สเลนหรู พร้อมระบบทำความร้อนใต้พื้นปูต่อเนื่องตลอดทั้งรถแบบไม่มีรอยต่อผนังบุด้วยผ้ากำมะหยี่ชนิดพิเศษ ช่วยซับเสียง และให้ผิวสัมผัสอ่อนนุ่มเฟอร์นิเจอร์ผลิตจากไม้แท้เช่นไม้มะฮอกกานีวอลนัท หรือโอ๊กผ่านการขัดเงา และเคลือบอย่างปราณีตมุมห้อง นั่งเล่นมีโซฟาทรง L เบาะหนังแท้ระดับอิตาลี พร้อมเก้าอี้ปรับเอนและที่วางเท้า หน้าจอ โอ แอล อี ดี สี่ เค ขนาด หกสิบห้า นิ้ว พร้อมระบบเสียง Dolby Atmos รอบทิศทางติดตั้งซ่อนภายในผนังและฝ้าเพดานให้เสียงที่สมจริงระดับโรงภาพยนตร์ มีเครื่องเล่นบลูเรย์และสตร.